ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มีโอกาสมาพวบวันดาท่านทั้งหลายอีกหวังว่าท่านคงยังไม่ลำคาญทต่อ,อย่าฟังเรื่องของคนผ่านต่อไปนี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระพุทธเจ้าช่วยโลกเพื่อทรงแนะนำวิจาจงอย่าคบคนผ่าน เมื่อพูดถึงคนพานในลักษณะที่หนึ่งคือมีความโหดร้ายเราก็ต้องพูดกันต่อไปชนิดดีไหมนี่คุยกันในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมประเทศกันนึกว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกในฐานะที่เรามีความรู้สึกเสมอกันด้วยคนทุกคนรักความสุขเกลียดความทุกข์เหมือนกัน <c oughs> แล้ว,ว่าท่านหลายที่เข้ามานับถือพระพุทธศาสนาก็ดียังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาก็ดีก็ลองมาช่วยกันคิดอย่าเพิ่งเชื่ออุคคนผู้พูด,พดเพราะผู้พูดนี้ความจริงไม่ใช่เป็นคนวิเศษวิโสอะไรไม่ใช่ว่าจะเป็นนักปราดราชบัณฑิตในพระพุทธศาสนา เป็นแต่เพียงเห็นเขาปฏิบัติกันฟังพระท่านเทศบ้างเ่าหนังสือที่อ้างว่าเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าบางแล้วก็มาใค่ครวญดูเป็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเป็นสิ่งที่ควรจะนำมาคิด รปอว่าเป็นคําสอนที่พระสัสดาองค์เดียวพระสัสดาก็แปลว่าครูองค์เดียวที่ไม่มีการบังคับว่าคําสอนนี้ใครจะปฏิบัติตามก็ได้ไม่ปฏิบัติตามก็ได้เว,ว่ยการบังคับถือว่าเป็นการฤิ์รอนปัญญาหรือว่าฤทธิ์รอนศรัทธาของผู้ปฏิบัติ ยาสมัยนี้ทางกฎหมายก็ถือว่าทําให้เสื่อมเสียอิสรภาพทางด้านจิตใจทางด้านกฎหมายก็าเอากัทางร่างกายแต่จิตใจเขาว่ากันเขาลงโทษกันหรือเปล่าก็าไม่ทราบแต่ว่าพระผู้ธเจ้าทรงมีความเห็นว่าไม่ควรจะริตรอนกันในด้านจิตใจ ในเมื่อว่าทั้งลักษณะคนผ่านในวันที่แล้วว่าคนผ่านมีลักษณะมีใจโหดร้ายเมื่อเขามีความโหดร้ายเขาก็ต้องมีความทุกข์เพราะความร้ายเป็นอารมณ์ที่เผาผลาญจิตใจไม่ให้มีความสุขในเมื่อท่านผู้นั้นท่านเป็นผู้ร้ายใจของท่านไม่มีความสุข เราไปคบกับท่านปฏิบัติกับท่านใจเราก็ไม่มีความสุขเราพระพุทธเจ้าทรงบอกว่าจงคบบัณฑิตเสียเป็นคนที่มีอารมณ์ประกอบไปด้วยความเมตตาปราณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทษของคนร้ายคือคนผ่านนี่ที่มีคนเป็นคนใจร้ายทำลายเศรษฐกิจของว่าเทศชาติใหทท้พินาศลงไป ไม่ใช่แต่ว่าจะเป็นผู้ทำลายความสุขของบรรดาปรงชนเท่านั้นทำลายความสุขของบุคคลอื่นด้วยทำลายความสุขของตนเองด้วยเหมือนกับที่ท่านจะคงคิดได้ว่าเมื่อวันก่อนผู้พูดได้มากล่าวว่าในเมื่อคนที่มีจิตคิดชั่วมีอารมณ์ร้ายทำร้ายร่างกายคนอื่น เขาก็ต้องถูกปราดประหารถูกการแก้มือใครเขายะนอนนิ่งเมื่อเราร้ายได้เขาก็ร้ายได้เหมือนกันว่าเขามาร้ายกับเราได้เราก็ร้ายกับเขาได้เหมือนกันอันนี้เป็นอารมณ์ธรรมดาขงบุคคลทั่วไปและก็ส่วนใหญ่ผู้คนที่เข้าไปแก้แค้นปราดประหารถ้าท่านผู้คนเดิมคนร้ายก่อนมาทำร้ายเพียงร่างกาย ท่านคู่แก้มือฆ่าเขาคนนั้นตายก็เลยกลายเป็นคนร้ายอีกด้วยถูกลงโทษหนักเั้นอนว่าการคบหาสมาคมกับคนที่มีจิตชั่วคือมีอารมณ์ร้ายไม่มีประโยชน์ไม่มีไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ไม่มีความดีมีแต่ไม่มีโทษตอนนี้ไปขอพูดเรื่องอารมณ์ร้ายสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะพูดถึงว่าโทษหนักการครบคนชั่วแบบนั้นเขาบังคับให้เราครบหรือว่าเราพอใจในการครบขอบรรดาท่านทั้งหลายจงอย่าโทษคนอืน่นพระพุทธเจ้าสมดัดว่าอัตนาโจทยัตตานางจงเตือนตนได้ตนเองไว้ใจเราเป็นเรื่องสำคัญ การที่จะคบหาสมาคมกับท่านพวกนั้นคนที่มีใจร้ายเราพอจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเขาหากจะบังคับให้เราครบกับเขาโลกทั้งโลกเรามีสิทธิ์ที่จะเลี่ยงไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ให้พ้นไปแต่ความจริงการครบนั้นมันอยู่ที่ใจใจเราพอใจเท่านั้นจริงจะคบ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ไม่คบก็ได้แต่เรื่องคนอื่นที่จะมาชวนเรานี่ความจริงหบพูดเห็นว่าไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเราอย่าไปคบกับอารมณ์ร้ายเข้าถ้าใจของเราไปคบกับอารมณ์ร้ายเห็นว่าการประหัตประหารบุคคลอื่นเป็นของดีการทำ้ายร่างกายคนอื่นเป็นของดี การเบียดเบียนการแกล้งให้บุคคลอื่นเป็นมีความทุกข์เป็นของดีถ้าใจมีอารมณ์คิดอย่างนี้เราไม่มีทางหลีกเลี่ยงผ่านภายนอกคือคนผ่านเขาจะมีเส้นดานชั่วย,ยังไงก็ตามทีจะมีอำนาจมากยังไงก็ตามทีเราพนหลีกพนหนีเขาได้แต่ถ้าว่าใจของเราเป็นผานนี้เรามันหนีไม่พ้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลจิงทรงแนะนำให้ควบคุมกำลังใจว่าจงอย่าทำใจของเราให้เป็นใจผ่านคิดอย่าจะประหัตประหารทำร้ายบุคคลอื่นถ้าใจของเราเป็นใจผ่านแล้วเราจะหาความสุขอะไรไม่ได้เลยแล้วเราก็จะหลีกเราก็จะหนีจะไปให้พ้นอารมณ์ผ่านนั้นไม่มได้ ร่างกายจะไปถึงไหนใจมันก็ไปถึงนั่นใน,นั้นองค์สมเด็จพระพเกวันใช้ควบคุมกาลังใจเป็นสําคัญสําหรับกําลังใจเขาเหล่านี้จะหลีกเลี่ยงจากความเป็นใจผ่านได้คือจะเป็นใจของบัณฑิตคําว่าบัณฑิตแปลวู่้รู้หรือว่าแปลว่าผู้ด,ดีบัณฑิตนี่เขาแปลว่าพูดด้ดีคือมีอารมณ์ใจดี ไม่มีความโหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดพดไม่หมดสติมีอารมณ์แช่มชื่นเป็นที่น่ารักก่อนที่จะพูดทั้งบัณฑิตเราก็มาพูดกันถึงโทษของคนผ่านซชยก่อนว่าคนผ่านที่จะทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าถ้าเราเป็นผ่านทําทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วเราก็เดือดร้อนด้วย ความจริงการเดือดร้อนเฉพาะบุคคลก็ทำลายทรัพย์สินลงไปมากทำลายเศรษฐกิจทำลายความความวาความเป็นอยู่เป็นสุขทำลายความเจริญรุ่งเรืองของของคนของประเทศชาติไม่น้อยเหมือนกันถ้าต่างคนต่างโหดร้ายคิดประทุษร้ายสิ่งอะไรกันโลกทั้งโลกจะหาความสุขไม่ได้ ที่พูดนี่เป็นสายของธรรมะย่าไม่ยกตัวอย่างของว้เทศและบุคคลเพราเกรงว่าจะเป็นการเสียดสีกันก็พูดแต่เพียงกัางกลางว่าถ้าท่านอยู่บ้านเดียวกันต่างคนต่างคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันท่านจะนอนหลับไหมอารมณ์ใจของท่านมีความสุขไหม ถ้าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่หมู่เดียวกันต่างคนต่างคิดเป็นศัตรูสิ่งอะไรกันคนในหมู่บ้านนั้นจะมีความสุขไหมถ้าอยู่เป็นเมืองได้อยู่เป็นประเทศต่างคนต่างเป็นคนที่จะคิดประทุษร้ายสิ่งอะไรกันยะคิดว่าบ้านนั้นหมู่นั้นเมืองนั้นประเทศนั้นจะมีความสุขหรือมีความเราวร้อน ขอให้ท่านบุฟังใช้ปัญญาพิจารณาดูเป็นนั้นว่าคนใจร้ายลักษณะของคนพานที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่ดีแต่ว่าคนประเภทนี้ทะเลาะกันในบ้านบ้านทั้งบ้านไม่มีใครถูกกันไม่มีใครเป็นมิตรเป็นแต่เพียงศัตรูกันเ <c oughs> พราะอารมณ์ใจเป็นพานลองมาคิดดูว่าบ้านนั้น เขาก็จะหาความสุขไม่ได้สุขภาพทางร่างกายก็ดีสุขภาพทางจิตใจก็ดีจะเสื่อมทรามเพราะเวลาน,นอนก็นอนสะดุ้งพักผ่อ,อนไม่มีความสุขต้องแหวงต้องระบาดระวังกันระวังกันอยู่เสมอเมื่อต่างคนต่างระวังต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างคิดทำร้ายกันการกินก็ไม่เป็นสุข กินก็ต้องเหนียวหน้าเหลียวหลังนอนก็ต้องระวังพร้อมเต็มไปด้วยความสะด้งนอนหลับไม่สนิทกิจการงานที่จย่พึงทําก็ไม่สามารถขี่กันต่างคนต่างทําต่างกองต่างระมัดระวังต่างคนต่างระแวงเป็นนั้นว่างานก็ทําได้ไม่สมบูรณ์อาการอย่างนี้เกิดขึ้นคนในบ้านนั้นเขาจะมีทรัพย์สินสมบูรณ์ไหม เป็นอันว่าไม่สมบูรณ์เพราะอะไรงานไม่สะดวก <c oughs> นี่ถ้าอาการอย่างนั้นมันเป็นทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงก็เหมือนกับบ้านนั้นนั่นแหละหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านการทํามาให้กินก็ไม่สะดวกการจะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกนอนก็สะดุ้งหวาดวันกินก็ไม่เคยจะได้เพราะนอนไม่หลับกินมันก็ไม่ได้สุขภาพก็เสื่อมโทรม นี่เป็นอันว่าหมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้านเศรษฐกิจก็ไม่ดีกําลังจิตใจก็เสื่อมทราม <c oughs> สุขภาพก็ไม่ดีเป็นอันว่าหาความสุขไม่ได้หมู่บ้านนั้นจะเต็มไปด้วยความยากจนขัดสนเพราะมัวแต่ระวงระวัยซึ่งกันและก,กันจะมาทําร้ายอยกไปหาสิงกลางคืนดึกๆเตือนๆ่นก็ไปไม่ได้เกรงว่าพวกอีพวกหนึ่งจะมาทําร้าย เอาแค่นี้พอดดอยางแต่หากว่าเป็นทั้งเมืองละถ้าคนทั้งเมืองไม่ถูกกันแบบเนี้เมืองนั้นทั้งเมืองก็จะหาความสุขอะไรไม่ได้เราะนั้นว่าเศรษฐกิจทั้งเมืองก็ถอยหลังลงถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ทั้งประเทศจะไม่ขอพูดทั้งโลกหรือว่าจะช่วยโลกก็ได้เป็นทั้งโลก โลกนั้นทั้งโลกก็เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความร้อร้อนเป็นโลกที่ไม่มีความสุข <c oughs> นี่เรามามองกันทั้งด้านเศรษฐกิจว่าคนผ่านสันดานหยาบที่มีใจโหดร้ายคิดประทุษร้ายสิ่งอะไรกันทำลายเศรษฐกิจของบ้านเมืองอะไรบ้าง เป็นนั้นว่าคนที่คอยจะคิดฆ่ากันต้องซื้อสรนภาวุธต้องเงินไปซื้อสรรภาวุธไว้ป้องกันตัวและไว้คิดประหัตประหารเงินที่ต้องเสียไปในด้านของสันพาวุธนี่สมมติว่าคนไทย43ล้านคนต้องจ่ายเงินค่าวุธคนละหนึ่งบาท เราก็ต้องเสียเงินไปศูนย์เปล่าที่มาสร้างประโยชน์ถึงความสุขทางร่างกายและจิตใจไป43ล้านบาทแต่หากว่าเราจะต้องเสียเงินคนละสิบบาทเพื่อเป็นการซื้ออาวุธต้องสูญเสียวัไนายและอาวุธแต่ละชิ้นราคา5บาท10บาทมีที่ไหนถ้าซื้อปืนมาก็เสียใหญ่ ข้อไรปืนหนึ่งกระบอกราคาเท่าไหรกระสุนหนึ่งนัดราคาเท่าไรปืนหนึ่งกระบอกซื้อมาแล้วนานกว่าจะหมดกว่าจะใช้ไม่ได้แต่ว่ากระสุนที่เสียไปแต่ละนัดราคามันเท่าไรไม่เห็นว่าเป็นเพียงคิดการป้องกันตัวทรัพย์สินที่หามาได้ที่เราจะมาบำรุบงบำเรอความสุขของร่างกายและครอบครัว เอามาซื้ออาหารบริโภคมาซื้อเครื่องแต่งตัวมาซื้อรถยนต์สำหรับใช้จ่ายกระแสข่าไฟฟ้าเพื่อความสว่างบันการบำรุงบำงเรอความสุขให้มีจิตน่างกายสบ,บายจิตใจเป็นสุขก็ต้องสูญเสียไปนับปนนลลเป็นจำนวนหลายเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านนี่เฉพาะชาวบ้านต่อชาวบ้านที่มีความโหดร้ายต้องระแวงระวายซิ่งกันและกัน เนื่องในการประหัรสหารนี่ก็ต,ต้องมองดูกันต่อไปว่าบ้านเมืองมีรัฐบาลเป็นผู้ปกครองบริหารประเทศที่ต้องมีรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศเพราะอะไรก็เพราะว่าคนเราเป็นคนผ่านมีสันดานอยากถ้าเป็นคนดีซิทั้งหมดก็ไม่ต้องมีรัฐบาลขึ้นมา และคณะรัฐบาลแต่รัฐบาลแต่ละคณะเราต้องจ่ายเงินเดือนเงินดาวให้ท่านเท่าไหร่ต้องจ่ายค่าพานะต้องจ่ายค่าเบี้ยเรี้ยงต้องจ่ายเบี้ยค่าประชุมการประชุมเท่าไร่และยิ่งกว่านั้นท่านที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลถ้ารัฐบาลชุดนั้นมีความละโมบโลกมากมีความคิดคดทรยศต่อประชาชน ไม่ความซื่อสัตย์สุจริตรับสินบ่ายค่าสินบนเราก็ต้องเสียสูญเสียเงินประเภทน,นี้ไปเป็นตัวนนนับไม่ทวนนี่เป็นอนุว่าความโหดร้ายของบุคคลเป็นปัจจัยให้ทำลายเศรษฐกิจที่เราจะพึงหาได้ที่เราต้องเสียภาษีก่อนก็นเพราะอะไรเพราะว่าเราดีไม่พอ เมื่อดีไม่พอก็ต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมพวกเราแต่การจ้างคนมาควบคุมคณะรัฐบาลชุดเดียวเราเสียเงินไปเท่าไหร่เมื่อมีรัฐบาลแล้วก็ต้องมีสภาในสภานั้นเราจ่ายเงินไปวันละเท่าไหร่คิดกันเป็นวันวันละเท่าไหร่ปีนึงนสามร้อหสิบห้าวันมีสภาแล้วรัฐบาลก็ต้องมีที่ปรึกษา คณะที่ภะษาของรัฐบาลเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่นอกจากนั้นก็ต้องตั้งกระทรวงทบวงกรมกระทรวงกระทรวงหนึ่งหรือกรมกรมหนึ่งเราจ่ายเงินไปวันละเท่าไหร่ต้องมีจังหวัดต้องมีอำเภอต้องมีตำบลอะไรพวกนี้พวกนี้เราต้องจ่ายเงินเท่านั้นทั้งนั้น,น,นเป็นอำนวางบประมาณของประเทศป,ปีหนึ่งตั้งหลายหมื่นล้าน ที่เราต้องเสียไปก็เพราะว่าใจของพวกเรามันไม่ดีที่พูดมานี่ก็พูดเฉพาะใจคนไม่ดีนะแ้่คนดีก็ต้องขอประทานอาภายัยถ้าต่างคนต่างมีกำลังใจดีสะล้ทุกคนไม่ประทุสร้ายสิ่งใดกันต่างคนต่างหันหน้าเข้ามาเป็นมิตรตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า คำสอนของพระองค์ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาศาสนาแปลว่าคำสอนไม่ว่าแดนใดหมู่ใดคณะใด,ดทั้งหมดมีศาสนาท้งนั้นเขากล่าวว่ารัฐที่นั้นไม่มีศาสนารัฐที่นี้ไม่มีศาสนาอันนี้ไม่เป็นความจริงถ้าเขาไม่ตั้งศาสนาขึ้นมาแล้วเขาไม่มีศาสนาแล้วเขาตั้งรัฐทธิไม่ได้ศาสนาก็คือคำสอน คำสอนของคณะใดหมู่ใดก็าตามที่สั่งให้พระหัตระหารเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมโลกร่วมประเทศร่วมคณะร่วมบ้านซึ่งกันและกันคำสอนของลัที่นั้นเป็นคำสอนที่ท่านควรจะรับไว้ไหมก็เป็นอย่างว่านั่นแหละถ้าเรารับไว้โลกนี้ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เป็นอันว่าท่านท่านหลายคงเห็นแล้วว่าถ้าลักษณะของความเป็น่านมีอยู่ที่ไหนทําลายความสุขที่นั่นทําลายเศรษฐกิจที่นั่นที่เราเองชาวบ้านทั้งหมดต้องระว,วงและไหวป้องกันภัยที่เกรงว่าบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดคณะหนึ่งคณะใดจะมาทำร้ายร่างกายพวกเรา เรา43ล้านคนก็ต้องเสียเงินไปไม่รู้กี่หมื่นล้านเพื่อเป็นการป้องกันตัวและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเงินที่เราต้องจ้างบุคคลเข้ามาบริหารควบคุมเราเริ่มตั้งแต่รัฐบาลลงมาจนกระทั่งถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เป็นผลรายได้จากพวกเราที่ได้เข้ามานั่นเอง จ่ายไปเป็นหมื่นล้านแต่จําจนวนเงินหมื่นล้านนี้ไม่ต้องจ่ายไปเราไม่ต้องเสียภาษีก่อนความเดือดร้อนอย่างนี้มันก็ไม่มีฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงแนะนําว่าจงยาคบคนผานอย่างหนึ่งแล้วก็จงยาคบอารมณ์ผานอย่างหนึ่ง ความจริงคนผ่านหลีกเลี่ยงได้แต่อารมณ์ที่เป็นผ่านเราหลีกเลี่ยงไม่ได้วิธีที่จะไม่คบคนผ่านก็คือต่างคนต่างไม่คบอารมณ์ที่เป็นผ่านทำลายความโหดร้ายสิ่งกะละกันเสียที่จะคิดประทุษร้ายสิ่งกะละกันหันหน้าเข้ามาคบบัณฑิตคือจิตที่ประกอบไปได้วยความเมตตาปราณี เพราะว่าลักษณะแห่งการโหดร้ายนี่เราจะพ้นไปได้ด้วยความไม่ตาคือความรักก็บรรดายความสงสารช่วยเกื้อกูลสิ่งกันและกันนี่เป็นคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรามานั่งมองอีกสักนิดหนึ่งถึงผลที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนท่านบอกว่าทุกคนจงเว้นจากความโหดร้ายคิดประทุษร้ายสิ่งกันและกัน คิดประหัตประหารสิ่งกันอะกันเว้นจากการคิดที่จะเป็นศัตรูสิ่งกันอะกันสิ่งกันละกันเมื่อเราไม่คิดจะเป็นศัตรูไม่คิดประหัตประหารสิ่งกันละกันแล้วมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่ขันี่นั่นก็คือเมตความรักกรุณาความสงสารและก็มุทุตาไม่ช้าดิสยาสิ่งกันอะกันเห็นใครได้ดีพอ,อยินดีด้วย ถ้าคนทั้งโลกต่างคนต่างรักกันท่านทั้งหลายลองมองดูว่าอารมณ์ของคนทั้งโลกจะเป็นอารมณ์ที่มีความสุขและมีความทุกข์ถ้าคนทั้งโลกมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่คิดว่าถุสรายกันแต่ว่าคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันใครมีอะไรบกพร่องเดือดร้อนอย่างไหน คนใดที่มีความสามารถเข้าช่วยเหลือเกื้อกูลทันทีอาการอย่างนี้ถ้าปรากฏขึ้นโลกของเราจะเป็นสุขและเป็นทุกข์ประชากรทั้งหมดจะเป็นสุขและเป็นทุกข์เราจะต้องจ้างรัฐบาลไหมที่คอยควบคุมไม่ทํำ้ายสิ่งอะไรกันเงินประเภทนี้เราไม่ต้องเสียค่าจ้างค่าอ่อน พาเสียกรทั้งหมดเราก็ไม่ต้องเสียในเมื่อเราไม่ต้องเสียพาเสียก่อนเราไม่ต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมเราเพราะว่าคนทุกคนต่างรักกันทั้งหมดในโลกนี้เอาทั้งโลกก็นแล้วกันถ้าช่วยโลกเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนทั้งหมดในโลกต่างคนต่างรักกันเห็นหน้ากันก็รักกันเหมือนกับพี่กับน้อง เมือนพ่อรักลูกแม่รักลูกลูกรักพ่อรักแม่สามีรักสามัญญาพัญญารักสามีเริ่มรักที่แรกเต็มไปด้วยความชุ่มชื่นของสันบรรดาสตรีกับบรุรษชั้นใดเรามีความรักกันชั้นนั้นทั่วโลกเมื่อโลกนี้ต่างคนต่างรักกันเราจะมีอันตร,รายมาจากไหนสันภาวุธต่างๆไม่ต้องเสีย อันตรายต่างๆมันไม่มีเนี่ยมันก็มีแต่ความสุขเรื่องการระแวงระวังระวัยกันก็ต้องไม่มีเราก็ไม่ต้องไปจ้างเอาคนมาเป็นเจ้าเป็นนายเรามาควบคุมเรานี่ถ้าเรารักกันถ้าเพิ่มความสงสารซึ่งกันแลก,กันขึ้นมาอีกใครมีความทุกข์ด้านไหนร้อมที่จะช่วยเหลือกันทันที แต่เห็นว่าใครเขามีความดีมีความเจริญรุ่งเรืองกว่าเราเราก็ไม่อิจฉาไม่อิจฉาได้เสียาเขาถ้าทุกคนในโลกเป็นอย่างนี้บรรดาท่านผู้รับฟังฟังแล้วก็นั่งหลับตาคิดตามว่าคําสอนเอาองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นโทษหรือว่าเป็นคนถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นโทษโปรดติดต่อ มาทางผู้พูดด้วยรว่าจะได้แก้ไขว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยตอนนี้เป็นโทษว่าสอนให้คนรักกันไม่ประหัตประหารซึ่งกันและกันมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันตามกำลังที่จะช่วยช่วยเหลือกันได้ไม่นิ่งดูได้เห็นคนไหนมีความทุกข์ช่วยเหลือทันที ถ้าอาการอย่างนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ช่วยชี้แจงไม้ทราบโดยตักเตือนด้วยเพราะว่าผู้พูดไม่ใช่นักปรัชญ์และก็ไม่ใช่เป็นคนเฉลลาดเป็นแต่เพียงอ่านอ่านแล้วก็เข้าใจว่าเป็นความดีตอนนี้จะชื่อว่าจะเห็นได้ว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนา ในข้อที่ว่าผ่านต้นแต่ความจริงลักษณะของผ่านนี่มีมากก็จะขอแนะเอานำมากล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังเฉพาะโดยย่อพอได้ความเป็นแนวทางปฏิบัติเพราะาองค์สมเด็จระทรงสวัสดีโสภาคแนะนำไว้ถึงแปดหมื่นสี่พันหัวข้อด้วยกันแปดหมืนสี่พันหมดดดวยกันสำหรับวันนี้บรรดาท่านผู้รับฟัง ประโยชน์อันใดจะมีกับท่านบ้างสำหรับในลักษณะที่เราไม่คบคนผ่านว่าโทษเครื่องกายคบคนผ่านมีโทษแบบไหนและก็คุณประโยชน์เครื่องกายคบบัณฑิตคือคนดีที่มีใจประกอบไปได้วยความไม่ตาพราณีถ้าคนทั้งโลกนี้เป็นบัณฑิตจะมีความสุขเพียงใดขอท่านั้นหลายผู้รับฟังได้โปรดพิจารณาเองสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเส็จแล้วขอลาคอน ขอความสุขสวัสดิที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านนั้นหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี